พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม
ธรรมะสุขใจ กับธรรมชาติรู้ค่ะ พูดถึงสังคมยุคปัจจุบันนี้ มีเรื่องราวมากมายนะ มีแต่ความวุ่นวายวุ่นวายนะ ในสังคมโลกนี้นะ ยิ่งเป็นฆราวาสแล้วด้วย หน้าที่การงาน หรือ ครอบครัวที่ต้องดูแล ก็ต้องใช้ชีวิตไป กับหน้าที่การงานหมดไปวันๆ หลายท่านที่เข้ามาที่เรือนธรรม ก็ สนใจที่จะปฏิบัติธรรม เพื่อสามารถนำธรรมะไปใช้กับชีวิตประจำวันให้ได้นะ เพราะว่าด้วยสังคมที่วุ่นวาย ทำให้เกิดความคิดความเห็นมากมายกับเพื่อนร่วมงานบ้าง หรือความไม่เข้าใจหลายๆอย่าง กับเพื่อน หรือว่าหัวหน้างาน หรือว่าลูกน้อง หรือคนทั่วไป หรือไม่ก็เป็นญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่ง ตัวเราเองนี่ล่ะ แม่ชีก็เคยได้เจอเจอนักภาวนาท่านหนึ่ง ท่านน่ะ เขาน่ะ ชนะทุกคนเลย ไม่ว่า ความเห็นอะไรเป็นต้องพูดจาชนะหมด เพราะว่าเขาเป็นคนฉลาดนะ ฉลาดในทางโลกมากในการพูดความคิดทั้งหลายนะ แต่สิ่งเดียวที่เขาเอาชนะไม่ได้นะ คือใจเจ้าของเอง ซึ่งแม่ชีก็ได้ถามไปอยู่เหมือนกัน ว่าชนะทุกอย่างได้แล้ว มีความสุขมากนะ แต่สิ่งที่ต้องทุกข์อยู่ตลอดนะ ก็คือความคิดความเห็น หรือความทุกข์ของเจ้าของเองที่แก้ไขไม่ได้ ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นการฝึก สติปัญญา ในการระลึกรู้กับปัจจุบันขณะว่าปัญหาอะไรได้เกิดขึ้นบ้าง เรานำปัญหาทั้งหลายนั้นมาแก้ทีละอย่าง เป็นการแก้ไข พัฒนาตน เปลี่ยนอุปนิสัยใหม่ที่เคยมีจิตที่วอกแวก วนเวียน หรือไปยึดติดสิ่งต่างๆ ตามความเห็นที่ตนคิดว่าถูกหรือผิด ต้องนำมาคิดใหม่ ระลึกใหม่ แล้วนำมาสรุปในปัจจุบันนะ ถ้าเกิดว่าเราไปเอาสิ่งต่างๆที่เป็นความเห็นความคิดในอดีตมาแล้วสรุปเลยว่าสิ่งนี้ต้องใช่ ต้องเป็นอย่างนี้ เท่ากับว่าเราปฏิบัติไม่ตรงตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนนะ ท่านให้ใช้สติณปัจจุบันนะ เลิกลึกรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไร แล้วต้องแก้ไขแบบไหนยังไง โดยการนำความในปัจจุบัน หรือเหตุการณ์ในปัจจุบัน นะ นำมาแก้ไขและสรุปเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไหลยึดสิ่งต่างๆที่เป็นอันอันอนาคตบ้าง ขอโทษค่ะ อนาคตบ้าง อดีตบ้าง ก็จะกลายเป็นว่าเรามัวแต่วิ่งตามความคิดความคิดความเห็น แต่ไม่อยู่ในปัจจุบันที่ควรจะแก้ไขและระลึกรู้ อ่า แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร คือการที่เรา ไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง หลายท่านที่พูดว่าต้องรู้ตามความเป็นจริง และความเป็นจริงนั้นคืออะไร อ่า เราต้องศึกษาจากที่ไหน เราก็ต้องศึกษาที่ตัวเรานี่ล่ะ กายยาวานาคืบนี่ล่ะที่เป็นวัดของเรา อ่า ถ้าเราดูและปฏิบัติอยู่ที่กายเราใจเราเนี่ย เท่ากับว่าเราศึกษา คนคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวเราเนี่ย เห็นได้ง่ายที่สุด เพราะเราไปศึกษาผู้อื่นน่ะ เท่ากับว่าเราส่งจิตออกนอกนะ แต่ถ้าเราศึกษาตัวเราเนี่ย อ่ะลองดูเรื่องของร่างกายก็ได้ ว่าจริงแท้แล้วเขาอยู่กับเราได้ ตลอดไปไหม เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เล็กจนโต จนอายุมากขนาดนี้ จนในที่สุดคนที่เรารู้จักก็แก่ตายเจ็บป่วยตายไป จากเราไป บางคนก็ยังไม่ถึงเวลา บางคนก็ยังอายุน้อยนะ อ่า ก็จากเราไปตั้งเยอะแยะมากมาย หากเราไม่โอปนยิโกมาดูว่า จริงๆแล้วร่างกายเนี้ยเรายึดถือไม่ได้เลย เขาเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ เป็นของธรรมชาติทั้งนั้น เรายืมดินน้ำลมไฟของสมมุติโลกนี้มาทั้งหมดเลย ได้อาศัยคนที่สวยงาม นะ พูดจาดีนะ นั่นก็เท่ากับว่าเขาถือศีลมาดี เห็นไหม คนที่มีเงินทองมากมาย มีทรัพย์สมบัติได้ใช้ นั่นเขาก็ทำทานมาดี คนที่มีสติปัญญา นั่นก็เท่ากับว่าเขาเจริญปัญญามาดี แต่ปัญญาทางธรรมล่ะ สติปัญญาทางธรรมก็ต้องมาฝึกเอานะ บารมีเก่าก็ช่วยได้ด้วย ในการที่มาต่อยอดในปัจจุบัน เราก็ต้องนำ สติปัญญาในการที่พิจารณาธรรมตามเหตุผลตามเหตุปัจจัย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนให้เรามีสติรู้ระลึกรู้กับปัจจุบันขณะ ฉะนั้น รู้แล้วควรจะต้องทำอย่างไร รู้ตรงไหนนั่นคือจิตนะ เรามีหน้าที่ในการรู้แล้วก็ละวางความยึดมั่นถือมั่นออกซะ เพราะว่าเราอาศัยความรู้ทั้งหลายเนี่ย ในการรู้สิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะรู้ว่าร่างกายนี้ก็เป็นของเรา อารมณ์ทั้งหลาย ความพอใจไม่พอใจ ความเฉยๆเย็นร้อนอ่อนแข็งทั้งหลายเราก็คิดว่าเนี่ยเรารู้ทั้งนั้นเลยเป็นความรู้สึกของเรา ความจำความคิดเห็นไหมคะเราเคยเห็นคนเป็นอัลไซเมอร์นะ เขาก็จำอะไรไม่ได้ อ่าเนื่องด้วยโรคทำให้เขาจำไม่ได้เขาจำได้แต่อดีต อ่าเหมือนกับว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยแต่จริงๆเขาคิดนะเขายังเป็นตัวเขาในการคิดอยู่ ก็เท่ากับว่าความแตกต่างระหว่างการละวางในจิตเนี่ยมันต่างที่ การละความยึดมั่นถือมั่นตัวตนนะ อ่าไม่ใช่ว่าคนเป็นอัลไซเมอร์ไม่คิดอะไรนั่นก็ถือว่าอ่าดีอ่ายังนะยังเป็นตัวตนอยู่ การปรุงแต่งทั้งหลายเช่นกัน คนที่ฉลาดนะมีสติปัญญาดีก็ปรุงแต่งในเรื่องของของกุศล อกุศลก็ไม่ไปยึดเอานะ เพราะว่า คนที่คิดอกุศลก็เสี่ยงต่ออบายภูมิ เราก็ต้องระมัดระวังกับความคิดความเห็นด้วยอย่างน้อยเราคิดที่เป็นกุศลไว้ก่อนความดีไว้ก่อนถ้าจะให้เหนือนั้นเป็นนักภาวนานะก็ไม่ยึดในความดีด้วยอ่านั่นเท่ากับว่าเราละภพชาติเดินมรรคเดินผลอ่า ด้วยศีลสมาธิปัญญาเพื่อเข้าสู่ทางแห่งพระนิพพาน ต้องละกิเลสตัณหาอุปทานซึ่งกิเลสทั้งหลายเราก็เห็นอยู่ว่าความโลภไม่ว่าจะโลภเรื่องเงินทองเวลาเพื่อนฝูงอ่า โลภเพื่อนฝูงก็ได้นะอ่าเหมือนกับว่าเราต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกัน ในการที่เราจะต้องมีเพื่อนจะต้องมีคนนู้นคนนี้กลายเป็นว่าตัวเองก็วุ่นวายอยู่แล้วก็ต้องไปยึดสิ่งต่างๆมาให้เยอะมากขึ้นอีกไม่ว่าสิ่งของเงินทองเช่นการไปโลภมา มันก็กลายเป็นโลภมาเพื่อตัวตนของตัวเองอันนี้อันตรายนะฉะนั้นจงพยายามสละซึ่งทานอืมทำทานหรือเป็นการให้นะก็เท่ากับว่าเราจะเป็นที่รัก ของคนทั่วไป ไปไหนหยิบของติดไม้ติดมือไป เอาไปให้เพื่อน ให้เจ้านายบุคคลที่อยู่รอบตัวเราอ่ายิ่งให้กับบิดามารดาได้นะอย่าลืมนะผู้มีคุณของเราเลยคือบิดามารดาเราก็ต้องให้ แล้วก็เป็นบุตรที่ดีกตัญญูโดยการที่รักษาความดีกับใจเรา ด้วยการทำความดีละความชั่วทำจิตใจให้ขาวรอบนี่คือหัวใจของพระศาสนาเลยฉะนั้นเราก็ต้องรักษาความดีนี้เอาไว้สิ่งสำคัญก็คือนักภาวนาต้องรู้นะ ว่า เราต้องมีสติกับการรู้ทั้งหลายด้วยการกลั่นกรอง กรองแล้วกับการรู้เนี่ยต้องกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองเล่าเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปยึดในความรู้ตั้งแต่ที่ถูกกระทบด้วยตาหูจมูกลิ้นกายหรือเกิดขึ้นที่ใจจากการกระทบของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ เมื่อเกิดความรู้ความรู้สึกยังไม่ถึงความรู้สึกนะเมื่อได้เห็นแล้วเกิดความรู้แล้วได้ยินแล้ว ก็ให้ระมัดระวังการได้ยินได้เห็นได้กลิ่นชิมรสนี่ล่ะ อ่าเท่ากับว่าเรามีสตินะป้องกันรูที่จะออกไป หมายความว่าเราป้องกันทางทวารของเรานี่ล่ะ อ่าไม่ให้ออกไปรับรู้สิ่งต่างๆอ่าแล้วก็ไปยึดเอาจนกลายเป็นเกิดความสุขความทุกข์พอใจไม่พอใจขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือความรู้ ความรู้นี่คือเราเรียกว่า อ่าความรู้ทางอายตนะก็ดี รู้ในเรื่องของความรู้สึก ของความจำได้หมายรู้ในเรื่องของอดีตก็ดี หรือความรู้ของการปรุงแต่งที่เราไปรู้แล้วก็ไปคิดตามทั้งหลายนั่นน่ะ เราต้องระวังให้ดีเพราะว่าถ้าเราไปยึดนั่นเป็นภพชาติ สิ่งเดียวที่เราควรจะต้องระวังคือเราต้องมีสติ และระลึกรู้ให้ทัน ว่าตอนนี้กำลังรู้อยู่นั่นคือจิตนะ อ่าถ้าเรารู้แล้วไม่ไปยึด ถอยมา มาพิจารณาหาเหตุผลกับความรู้นั้นก่อนที่จะพูดหรือกระทำออกไปเท่ากับว่าเราถอยจิตออกมารู้วิญญาณอีกทีหนึ่งนะ เห็นไหมซับซ้อนอีกนะเท่ากับรู้ในรู้อีกทีหนึ่ง อืม จิตเนี้ยเหมือนพระอาทิตย์นะ วิญญาณเหมือนแสงของพระอาทิตย์ แต่จิตเนี้ยไปหลงคิดว่าวิญญาณเป็นตนแล้วก็ไปเชื่อเมื่อวิญญาณไปยึดวิญญาณไปรู้ในเรื่องของร่างกายนี้ในการทำงานของร่างกายทางอายตนะก็ดีความรู้สึกก็ดี อ่าหรือไปรู้ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดต่างๆอ่าความนึกความเห็นการปรุงทั้งหลายแล้วจิตก็ไปเชื่อไปเชื่อว่าแสงนั้นเป็นของตนไปเชื่อวิญญาณเป็นตน วิญญาณนี้จะเป็นตัวตนได้ยังไงในเมื่อวิญญาณนี้คือขันธ์ห้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าขันธ์ห้านี้ เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป เป็นเพียงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทนอยู่ได้ยากไม่มีตัวตนอยู่จริงนะ เป็นเพียงไตรลักษณ์เท่านั้นเอง เขาเป็นสมมุติของโลก เขาเป็นธรรมชาติเราห้ามไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่กับขันธ์ห้านะ จิตนี้อยู่กับขันธ์ห้าแต่ว่าไม่ยึดในขันธ์ห้าทำยังไงล่ะเหมือนใบบัวไม่ติดน้ำอ่ะ อ่าก็คืออย่าไปอิน หรืออย่าไปซึมซาบเข้าไปนะ แค่รู้และระวังความรู้นั้นโดยมีสติปัญญากำกับไว้ลงสู่ไตรลักษณ์นะ อ่าอย่างเช่น ร่างกายนี้เราไปยึดเขานักหนาน่ะ อ่าเจ็บป่วยก็ไม่ได้ก็ทุกข์ไปให้เรามองว่าสิ่งเหล่านี้ดินน้ำลมไฟประกอบขึ้นเรายืมธรรมชาติมาทั้งหมดแล้วเราก็ต้องคืนไปตามเหตุปัจจัย แต่ถ้าเราได้อาศัยเขาอยู่เราก็รักษาเขาให้ดีอ่ารักษานะไม่ใช่ว่าไปยึด ไม่เช่นนั้นเมื่อมีใครมากระทำหรือกระทบกับร่างกายนี้ก็ทุกข์อีกนะ อ่าแล้วก็พยายามที่จะไม่ให้มีไม่ให้เป็นไม่ให้ป่วยย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของธาตุดินน้ำลมไฟ สมดุลก็เปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นเราก็ต้องมีสมาธิและปัญญานะเขาเรียกว่าอ่ามีฐานแห่งจิตนะ โดยการมีสมาธิในความตั้งมั่นมีความเป็นปกติของจิตอ่าเพื่อที่จะพิจารณาธรรม วินิจฉัยธรรมด้วยสติปัญญานั่นแหละ อ่าให้มองลงสู่ไตรลักษณ์นะ อ่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เราเอามาเป็นของเราไม่ได้ร่างกายนี้นะ อ่าหรือว่าความรู้สึกทั้งหลายนั้นก็เป็นธรรมชาติเช่นกันเกิดขึ้นก็ย่อมดับไปเหมือนลูกโป่งนะ อ่า เหมือนเหมือนฟองอากาศนะเมื่อเขาเกิดฟองขึ้นมาเขาก็ดับนั่นแหละเปรียบเสมือนความรู้สึกนะเช่นกันความรู้สึกที่เราโกรธหรือพอใจไม่พอใจทั้งหลายหรือเฉยๆนั่นน่ะ ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะ เขาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่เราไม่เข้าไปไม่เข้าไปสังเกตหรือสนใจเท่านั้นเอง ทุกอย่างเกิดดับให้เราเห็นทั้งตลอดเวลาแต่เราไม่พิจารณาเองไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมไฟก็เปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น อ่าไม่ว่าจะเป็นดินอ่าเป็นผิวหนังร่างกายเราน่ะ อ่า เซลล์ในร่างกายก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อ่าเกิดดับเปลี่ยนแปลงเกิดดับแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ดินน้ำลมไฟในร่างกายเช่นกันความรู้สึกนึกคิดเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็พอใจไม่พอใจเฉยเฉยเกิดดับอยู่ตลอดเวลาไหนล่ะ ที่เป็นของเรา เขาแสดงตนให้เราดูเท่านั้นเองเป็นสภาวะ แล้วจิตก็ไปยึดเอาว่าเนี่ยเป็นฉันซึ่งจริงๆแล้ววิญญาณแค่ไปรู้เท่านั้นเอง ว่า เขาทำตามหน้าที่นะ พอรู้ปุ๊บจิตก็ไปยึดว่าความรู้นี่เป็นตนไปยึดในแสงอีกแล้วคราวนี้เมื่อเรามีสติปัญญาเรายั้งจิตไว้ เปรียบเสมือนลิงนะ ต้องมีหลักยึด หลักนั้นก็เหมือนกับสมาธิปักไว้เลยนะเป็นฐานแห่งจิตนะ อ่าแล้วคราวนี้ลิงก็จะกระโดดไปเกาะสิ่งนู้นสิ่งนี้อ่าซึ่งเป็นสภาวะนะแต่มีเชือกดึงไว้นั่นคือสตินะลังเอาไว้ยึดเอาไว้พิจารณาไว้ก่อนให้ลิงอยู่กับที่ด้วยการมีวิหารธรรม มีพุทโธก็ดี อ่ามีลมหายใจในการเป็นเครื่องอยู่ก็ดีนะ อ่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญปรับสมดุลให้ดีระหว่างสมถะและวิปัสสนา อ่าสมถะก็เปรียบเปรียบเสมือนสติที่ไปรู้อารมณ์เดียวนะ อารมณ์เดียวอารมณ์ของลมหายใจ หรือพุทโธ แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาก็เหมือนกับสติไปรู้ในอารมณ์ต่างๆนี่ตรงตามจริงนะ เราดูตามความเป็นจริงเลยบางทีอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีพอใจไม่พอใจความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นการปรุงแต่งความเห็นทั้งหลาย มีให้เราได้รู้ได้เห็นแต่สุดท้ายให้ลงสู่อนิจจังทุกขังอนัตตาให้หมด เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นขันธ์ห้า ซึ่งขันธ์ห้าไม่เที่ยง ขันธ์ห้าเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นและดับไป ขันธ์ห้าไม่มีตัวตนอยู่จริง จิตที่ไม่รู้จึงไปยึดว่าขันธ์ห้านี้เป็นตนฉะนั้นเมื่อสติปัญญาสอนจิตให้ตรงทางตรงธรรมเรื่อยๆแล้วก็สว่างไสวขึ้น ค่อยๆละวิญญาณออกจากตนนะ อ่าเหมือนกับว่าจิตไม่ไปยึดในวิญญาณนั่นแหละค่อยๆสำลอกออกนะกิเลสตัณหาอุปทานทั้งหลายเราก็สู้กับกิเลสสู้กับเจ้าของนี่แหละ ถ้าจะโลภก็ให้ทำทานมีเมตตานะ ความโกรธก็เช่นกันอย่าไปโกรธนะโกรธไปก็เท่านั้นเองทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่ออบายภูมิเราจะไม่หลงยึดนะถ้ายึดในสิ่งต่างๆหรือไปยึดในอารมณ์ต่างๆก็ไหลไปไหลมาเหมือนมดที่วิ่งไต่ขอบกระด้งนะ ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเวียนวนอยู่กับความคิดความเห็น เพราะว่าไปยึดว่าสิ่งนี้มีจริงจริงๆแล้วเราถูกหลอกนะเนี่ยพูดหลายครั้งหลายๆคลิปนะ ก็พูดแต่เรื่องนี้ทั้งนั้นเลยในเรื่องของขันธ์ห้านะให้ระวังเรื่องของการทำงานของขันธ์ห้าอย่าไปยึด ให้เรารู้บางทีเขาบีบคั้นจิตเรานะว่าโอ้เปรียบเหมือนจริงมากเลยความทุกข์เป็นของเธอนะความรู้สึกนี้ที่ไม่ชอบใจพอใจหรือทั้งหลายนี่เป็นของเธอนะเขาพยายามยัดเยียดให้เรานะ พยายามยัดเยียดให้จิตนะ ถ้าผู้ที่มีสติปัญญาแก่กล้านะก็จะเห็นว่า สิ่งที่เป็นอาการต่างๆจะอยู่ภายนอกจิตนะ เขาขยับออกไปเรื่อยๆเพราะว่าจิตเนี่ยถอยออกมาดูออกมารู้มาสังเกตการ อ่าสังเกตการอย่างมีสติมีปัญญาด้วยนะก็ไม่ไขว่คว้าเอาว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นดับไปเป็นของตนอาการต่างๆที่เกิดขึ้นความคิดความเห็นการปรุงแต่งความรู้ทั้งหลาย สิ่งต่างๆไม่ใช่เราเลย ฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนเราตลอดนะว่าให้ระวังความรู้ให้สักแต่ว่ารู้หมายถึงว่ารู้แต่อย่าไปยึดให้มีสติปัญญารู้ลงสู่ไตรลักษณ์ให้หมดนะ ทั้งอัตตาและอนัตตาก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้เช่นกัน เดี๋ยวก็โอ้โหเราปฏิบัติไม่มีตัวตนเลยพอมีตัวตนก็ทุกข์อีกแล้วให้เรามองว่าออกมาดูเลยนะว่า อนัตตาไม่มีตัวตน ก็เป็นเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็คือยึดถือไม่ได้ ครั้นพอเกิดอัตตาความเป็นตัวตนขึ้นมา เราจะได้รู้อ๋อเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอย่างนี้จริงๆ เป็นไตรลักษณ์จริงๆ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ยึดถือไม่ได้เลย เขาแค่แสดงสภาพของเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะ พยายามมีหลัก ยึดที่มั่นคง พยายามเดินจงกรมทำสมาธิ ดูลมหายใจ นะ เพื่อเป็นหลักยึด หลักยึดนี่ไม่ใช่ว่าต้องไปยึดแล้วก็เป็นตัวตนขึ้นมาอีก คือหลักที่ตั้งมั่นต้องใช้คำนี้นะ ที่ตั้งมั่นและมั่นคงนะ เพื่อที่จะได้มีสติปัญญาในการพิจารณาอะไรได้ง่ายๆ เหมือนน้ำที่นิ่งน่ะ เราสามารถมองเห็นเลยด้านในด้านล่างของน้ำมีกุ้งหอยปูปลา มีอะไรอยู่บ้าง นั่นคือจิตที่ไม่กระเพื่อมนั่นเอง มีความเป็นปกติ จิตก็สามารถนะ อ่า สติปัญญาก็สามารถฝึกสอนจิตได้ อ่า ได้อย่างชัดเจน จิตก็สว่างไสว เหมือนพระอาทิตย์ ที่ อ่า มีส่องแสงขึ้นมา อ่า โดดเด่นขึ้นมา โดยที่ไม่ต้องไปยึดสิ่งต่างๆแล้ว เพราะว่า จิตที่มั่นคง และเป็นอิสระว่างใสบริสุทธิ์นี้ เป็นจิตที่รู้เฉยๆ คือไม่ต้องไปยึดในสิ่งใด มีหน้าที่รู้อย่างเดียว รู้แต่ไม่ไปยึดด้วยนะ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแค่แสดงตนเป็นอาการเท่านั้น ขันธ์ห้าเขาทำงาน เราก็มีหน้าที่แค่รู้ เพราะเรายังต้องอาศัยร่างกาย หรือว่าความรู้สึกจิตใจทั้งหลายอยู่บนโลกสมมุตินี้ เราอยู่กับโลก แบบไม่ยึดติดโลก ไม่ยึดในจิตนะ อ่า มีพ่อแม่พี่น้องก็ทำหน้าที่ไป แต่ให้รู้ความจริงว่าเขาอยู่กับเราได้ชั่วคราวเขาก็จากเราไป ไม่จากเป็นก็จากตาย ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด เป็นคนดี อืม เป็นคนดีนะ ไม่ใช่ว่าไปตามใจ ต้องตามจริง ถ้าตามใจก็เท่ากับว่า อ่า ดีไม่จริงอีกนะ ต้องให้พอดี รู้ให้พอดี นะ เมื่อพอดีแล้วเท่ากับว่า เราระมัดระวัง และมีความเขาเรียกว่าเด็ดเดี่ยว มีสติปัญญา ยับยั้ง ป้องกัน รักษา อ่า รักษาจิตนี้ไว้ให้ดี โดยที่ไม่ไปยึดในสิ่งใด เมื่อนั้นน่ะ จิตก็สามารถตัดสภาวะทั้งหลาย จนไม่ต้องถึง อ่า จนไม่ต้องตัดแล้ว คราวนี้รู้แล้วว่าสภา สภาวะทั้งหลายเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราแค่เห็น รู้ตามความเป็นจริง ว่าธรรมชาติเป็นเช่นนั้นเอง เราเคยโกรธเขาก็โกรธก็เป็นเรื่องธรรมดา อ่าเขาว่าเราก็เป็นเรื่องของเขาเป็นกรรมของเขาเป็นกิเลสของเขา ถ้าเราว่าต่อก็เป็นกรรมกิเลสของเราอีกให้เรามองว่าแม้แต่เขาและเราก็ยังไม่มีถ้าไม่มีเราจะเอาคำโกรธหรือคำชมไปให้ใครเห็นไหมนี่เป็นตัวธรรมนะ เราจะได้เป็นจิตที่เป็นปกติไงไม่ไปยึดสิ่งนู้นสิ่งนี้จนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็มีความสุขเดี๋ยวก็ทุกข์อีกแล้วร้องไห้อีกแล้วหัวเราะอีกแล้ว เวียนว่ายตายเกิดมากี่ภพชาติแล้ว อ่าเราก็ต้องมาพิจารณา อ่าควรจะเดินออกจากวัฏสงสารได้แล้ว ด้วยการมีสติปัญญาสอนจิต เมื่อเรามีศีลสมาธิปัญญารักษาใจเดินตามมรรคองค์แปด เมื่อนั้น นะ โลกนี้ก็จะไม่ปราศจากพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าอาจจะเป็นเราก็ได้ถ้าเราเดินอย่างมั่นคง ละความยึดมั่นถือมั่นนั่นคือละภพชาติในจิต วัฏสงสารย่อมน้อยลงไป พอน้อยลงไปมากๆจนกลายเป็นไม่ยึดในความรู้ทั้งหลายแล้วจิตย่อมสว่างไสวเป็นอิสระเมื่อนั้นจิตที่เป็นอิสระย่อมย่อมเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ง่ายจนถึงอิสระที่แท้จริงนั่นคือเข้าถึงซึ่งนิพพาน นะคะก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน อ่าขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุค่ะ